สวัสดีค่ะทุกคน ใครมีปัญหาผิวหน้าแบบจิวไหมคะ ก่อนหน้านี้นะคะจิวมีปัญหารูขุมขนกว้างค่ะหน้านะคะดูหมองคล้ำนะคะ ที่สำคัญอายุมากขึ้นนะคะริ้วรอยก็เริ่มมาแล้วค่ะ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะจิวมีตัวช่วยดีๆจะมาแนะนำค่ะ
บอกเลยค่ะว่าตัวช่วยของจิ๋วคือปังแน่นอนค่ะ เพราะว่าหน้าฉ่ำอิ่มฟูขนาดนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Cell by Cell With Talk Serum นะคะเซรั่มที่ขายดีที่สุดในประเทศเกาหลี แพ็กเกจเขาคือพรีเมียมมากๆค่ะ เขามีสารสกัดถึง 6 เปปไทด์นะคะ ที่เดียวที่ใส่เปปไทด์มากที่สุด เอกสิทธิ์จาก Cell by Cell นะคะ ที่ผลิตให้เฉพาะ KANGZEN ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะ และสารสกัดจากดอกไม้ป่าเกาหลีนะคะ ลดอาการอักเสบไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ปรับผิวให้ดูขาวกระจ่างใสนะคะ และน้ำแร่จากต้นบอนไซค่ะ ให้ความชุ่มชื้น ปรับสมดุลให้ผิวแข็งแรงค่ะ เพียงแค่ทาเซรั่มลงบนหน้านะคะ ก็สามารถฟื้นฟูผิว บริเวณที่มีริ้วรอยเล็กๆ เช่นหางตา ขมับ หน้าผากให้แลดูตื้นขึ้นได้เมื่อใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วยยกกระชับผิวหน้าที่หย่อนคล้อยให้เต่งตึงเรียบเนียน หมดกังวลเรื่องริ้วรอยค่ะ ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสทำเป็นธรรมชาติ ผิวอุ้มน้ำแบบแลดูสุขภาพดีจิ๋วชอบมากจริงๆค่ะ
แนะนำเลยจริงๆค่ะ ทุกปัญหาที่ว่าแก้ยากนะคะ สามารถแก้ได้แล้วก็ปลอดภัย ให้ผลลัพธ์เทียบเท่ากับการฉีดโบท็อกซ์เพียงแค่ทาเซรั่มโบท็อกซ์คุณภาพพรีเมียม Cell by Cell นะคะ แนะนำเลยจริงๆค่ะ